พระธาตุศรีคุณเนาะพี่น้อง เป็นพระธาตุประจำวันเกิดสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารครับ ก็ ตำนานสืบเล่ามา เห็นว่า ไอ้สำหรับผู้ที่มาไหว้เข้ามาไหว้พระธาตุศรีคุณนี่ สิส่งผลให้เกิดเกียรติยศศักดิ์ศรีทวีคูณนะครับพี่น้อง เป็นองค์พระธาตุที่สวยงาม สง่าเป็นองค์คล้ายๆองค์พระธาตุพนมนะครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง ผมเลาจังวาครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องเดินทางมาฮอดอำเภอนาแกเนาะครับพี่น้อง มาฮอดวัดพระธาตุศรีคุณเนาะครับพี่น้อง เป็นไอ้พระธาตุศรีคุณนี่เป็นองค์พระธาตุสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปไหว้พระธาตุสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารเนาะครับพี่น้อง เพื่อเป็นสิริมงคล นะครับ ถ้าผู้ที่บ่ได้เกิดวันอังคารก็เข้ามากราบไหว้เป็นสักการะเป็นสิริมงคลได้เนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไป สักการะบูชาพระธาตุศรีคุณครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เข้ามาในบริเวณพระธาตุแล้วก็ ทางซ้ายมือนี่ครับพี่น้อง ซ้ายมือนี่ก็สิเป็นศาลาหลังเล็กเนาะครับพี่น้อง ศาลาหลังเล็กเห็นว่ามี ประดิษฐาน พระพุทธรูป ไม้เนาะครับพี่น้อง ที่พระพุทธรูปที่แกะสลักจากไม้ครับเป็นพระพุทธรูปปางสีหไสยาสน์นะครับพี่น้อง เห็นว่า เป็นแกะสลักจากไม้กระท้อนเนาะครับพี่น้อง แกะสลักจากไม้กกตองนะครับไม้ตองนะครับพี่น้อง โอ้พระพุทธรูปไม้กระท้อนเนาะครับ เห็นว่ามี อายุเล่าสองร้อยปีครับพี่น้อง ในศาลาหลังเล็กก็สิมี องค์พระประธาน นะครับ เห็นว่าพระพุทธรูปไม้ กระท้อนองค์นี้เป็นพระพุทธรูปประจำ คู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอนาแก เช่นเดียวกับองค์พระธาตุ ศรีคุณนะครับ เป็นองค์พระธาตุ บ้านคู่เมืองของ พี่น้องชาวอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับพี่น้อง ถ้าเข้าไปในศาลาก็สิมีพระประธานเนาะ เป็นพระประธาน โอ้องค์สวยงามครับพี่น้อง เห็นว่าพระธาตุศรีคุณนี่ ไอ้ถูกค้นพบเมื่อปี สองสามสี่ศูนย์ เนาะครับพี่น้อง สองพันสามร้อยสี่สิบ ครับถูกค้นพบครั้งแรกนะครับ แล้วก็มีการบูรณะ ไอ้ครั้งใหญ่นะครับเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก นะครับพี่น้อง ก็แล้วเสร็จในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ครับพี่น้อง ทางหน้าพระธาตุก็สิเป็น พระพุทธรูปปางสีหไสยาสน์นะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ถ้ามาทางขวามือองค์พระธาตุก็สิเป็นกองอำนวยการทางวัดเนาะครับ จัดดอกไม้ธูปเทียน สำหรับบูชาองค์พระธาตุศรีคุณเนาะครับพี่น้อง ก็สิมีดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็มีตู้รับบริจาคตามกำลังศรัทธาเนาะครับพี่น้อง อันนี้เป็นกองอำนวยการ ของวัดพระธาตุศรีคุณ จัดไว้ สำหรับให้พี่น้องพุทธศาสนิกชน หรือพี่น้องชาวบ้านทั่วไปนะครับ เข้ามาสักการะกราบไหว้องค์พระธาตุศรีคุณครับ โอ้อันนี้ก็เป็น จักสานพื้นเมืองนะครับ
สินค้าโอท็อป
อ๋อเป็นสินค้าโอท็อปของอำเภอนาแก่นะครับ เครื่องสักการะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับเนาะ สำหรับบุคคลทั่วไปก็ใช้ดอกไม้ธูปเทียน ธูปสามดอก ถ้าสำหรับไอ้ผู้ที่เกิดวันอังคารนี่ใช้ใช้ธูปแปดดอกนะครับ นี่ก็มีถาดสักการะ พี่น้องก็เข้ามาบูชา ในกองอำนวยการได้ครับ เป็นธูปแปดดอกครับ สำหรับบูชาองค์ พระธาตุศรีคุณนะครับเป็นพระธาตุประจำวันเกิดสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวก็สิพาพี่น้องเข้าไป ไหว้พระธาตุ ครับ พอเข้ามาในองค์พระธาตุก็ สิเห็นว่า มีพระพุทธรูปเนาะครับ พระพุทธรูป ประจำ ทั้งสี่ด้านขององค์พระธาตุเลยนะครับ โอ้ สวยงามครับพี่น้อง เป็นพระธาตุองค์พระธาตุคล้ายๆ พระธาตุพนมเนาะครับพี่น้อง อันนี้เป็นองค์พระธาตุศรีคุณครับพี่น้อง เห็นว่ามีพระพุทธรูป พระพุทธรูปปูนปั้นประดับ ไว้ทั้งสี่ด้านเนาะขององค์พระธาตุ ตามตำนานก็กล่าวว่า พระพุทธรูปประทับ ทั้งสี่ด้านขององค์พระธาตุนี้ก็เปรียบเสมือนทหาร ทหารยามนะครับพี่น้อง เปรียบเสมือนทหารยามที่คอย รักษา ปกป้อง สารีริกธาตุ ของพระพระอรหันต์นะครับพี่น้อง ซึ่งภายในนี่ก็ มีบรรจุ สารีริกธาตุ ของพระอรหันต์ สามพระองค์เนาะครับพี่น้อง ก็มีพระโมคคัลลานะ พระสารีบุตร และพระสังกัจจายนะนะครับพี่น้อง เป็นองค์พระธาตุที่สวยงามครับพี่น้อง องค์พระธาตุมีความสง่าสวยงามคล้ายกับองค์พระธาตุพนมครับพี่น้อง เห็นว่าตามตำนานว่า จะมีพระพุทธรูปเนาะ ปูนปั้นประดิษฐานอยู่ทางสี่ด้านขององค์พระธาตุ พุทธรูปปูนปั้น ประดิษฐาน ทั้งสี่ด้านขององค์พระธาตุนี่ก็เปรียบเสมือนทหารยามนะครับพี่น้อง ทหารยามที่คอย รักษาสารีริกธาตุของพระอรหันต์เนาะ ครับพี่น้อง สวยงามครับ เป็นองค์พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของ ชาวอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม เนาะครับพี่น้อง อีกองค์หนึ่งครับ เป็นองค์พระธาตุสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารครับพี่น้อง พระธาตุศรีคุณ องค์พระธาตุ ตั้งประดิษฐานอยู่ที่ วัดพระธาตุศรีคุณนะครับ เป็นพระธาตุศรีคุณ เป็นพระธาตุ สำหรับ ผู้ที่เกิดวันอังคารครับพี่น้อง มีองค์พระธาตุสวยงามคล้ายกับองค์พระธาตุพนมครับพี่น้อง ครับพี่น้อง พาพี่น้องเข้าไปไหว้พระธาตุแล้วก็ สิมาเลาะ หาของกินแลงนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นตลาด หน้าโรงหนังของอำเภอนาแกนะครับพี่น้อง เป็นโรงหนังเก่าของอำเภอนาแก ก็สิพาพี่น้องเข้าไปเลาะ เลาะตลาดแลงของเพิ่นเนาะครับเนาะ เป็นตลาดราตรีครับพี่น้อง ตลาดราตรีของ เพิ่นสิขายอยู่ ซอยโรงหนังเก่าของอำเภอนาแกนะครับพี่น้อง อันนี้ครับพี่น้องผมมายังบ่มืดปานใดหลังจากที่ผมเข้าไปไหว้ พระธาตุศรีคุณแล้วก็สิมาเลาะเบิ่ง หาแนวกินแลงนะครับพี่น้องอันนี้อ๋ออันนี้เป็นมะม่วงนะครับ ขายกองละยี่สิบบาทนะครับพี่น้อง อันนี้เป็น กิโลละยี่สิบห้าบาทอันนี้มะม่วงอย่างครับแม่ค้า มะม่วงน้ำดอกไม้เนาะครับ เดี๋ยวดูดูเดินดูก่อนนะครับ <laughs> โอ้ อันนี้ก็สิเป็นขายน้ำ เออโอ้จะเป็นน้ำเก๊กฮวย ในตลาดราตรีของโรงหนัง เก่าของอำเภอนาแกนะครับพี่น้อง ครับครับ เข้ามาครับมีของกินหลายอย่างครับโอ้มี
มีป่นปลาทูแกงหน่อไม้ผ้าหมูค่ะ
อ๋อผ้าหมูครับเดินดูก่อนนะครับ
จ้า
อันนี้ก็เป็น อาหารสำเร็จสำเร็จรูปนะครับพร้อมทานได้เลย ก็สิมี สำหรับพี่น้องที่เลิกจากการทำงานก็มาแวะซื้อได้ นะครับ โอ้อันนี้สิเป็น ไก่ทอดนะครับ
ไก่อบค่ะ
อ๋อไก่อบอันนี้เป็นคอเป็ดนะครับเนาะ ขายขายยังไงครับคอเป็ดนี่
ก็เป็นอันละสามสิบค่ะ ไก่อบตัวละเจ็ดร้อยใหญ่ร้อยห้าสิบตัวเล็กตัวใหญ่ร้อยสิบ
อ๋อ อ๋อครับผม เดี๋ยวเดินดูก่อนนะครับป้า ครับ ตลาดเพิ่นก็อยู่หน้า ธนาคารออมสินสาขานาแก่นะครับ หรือสิเป็นซอย โรงหนังเก่าของนาแก่ครับพี่น้อง อันนี้ตลาดของเพิ่นก็เปิดถึงสองทุ่มนะครับพี่น้อง สนใจก็มาเลาะหาซื้อแนวกินได้นะครับ เป็นแนวกิน พร้อมท่าพร้อมกินได้เลยครับพี่น้อง สำเร็จรูป อันนี้ก็สิเป็นผัดปลาดุกนะครับ อ๋อขายขายยังไงครับในถุงเท่าไหร่ครับ อ๋อ ขายถุงละสามสิบบาททุกอย่างนะครับ ร้านนี้ก็สิเป็นต้มเนาะครับอันนี้อันนี้ต้มยังครับนี่
ต้มปลาครับ
อ๋อ ต้มปลาซีพีนะครับ
ครับ
ขายยังไงครับถุงนี้
ถุงละห้าสิบครับ
อ๋อถุงละห้าสิบ
หมูแดดเดียวเป็นลาบหมู
อ๋อเป็นลาบหมูแดดเดียว อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับลาบหมู
สามสิบครับ
สามสิบอ๋อครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลาบหมูนี่ผมเอาถุงหนึ่งครับพอดี หาเลาะของกินแรงครับพี่น้อง อ๋อ
ขอบคุณครับ
อ่าครับขอบคุณครับ ครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะ เบิ่งหาของกินนะครับ ตลาดเพิ่นก็สิปิดสองทุ่มเนาะครับพี่น้อง โอ้อันนี้สิเป็น เป็นหนึ่งปลาเนาะ หนึ่งปลาแล้วก็มีปลาทูทอด มีแกง อันนี้แกงอะไรครับแม่ค้านี่ โอ้แกงหวายครับพี่น้อง แล้วก็มีแกงขี้เหล็กแกงหน่อไม้นะครับ แล้วก็มีลาบหมู เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ถ้าพี่น้องสนใจก็เข้ามาเลาะซื้อหาแนวกินแลงนะครับพี่น้อง ตลาดของเพิ่นก็เปิดตั้งแต่ห้าโมง ฮอดสองทุ่มเนาะพี่น้อง น้ำเต้าหู้สมุนไพรแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเดินดูก่อนนะครับแม่ค้า ครับ ของอยู่ของกินของเพิ่นก็หลายอย่างนะครับพี่น้องแกงแกงไข่ป่า ใช่ใช่ไหมน้อง
แกงส้มไข่ปลา
อ๋อแกงส้มไข่ปลาเนาะขายยังไงครับถุง
ถุงละสามสิบค่ะ
อ๋อถุงละสามสิบมาเด้อครับพี่น้อง หาแนวกินแลงกับ ตลาดโรงหนังเก่า มีของกินหลายอย่างครับพี่น้อง เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ครับผมขายขายยังไงครับอันนี้
อ่าถุงละห้าสิบบาท
ถุงละห้าสิบนะครับพี่น้อง ของอยู่ของกินบ่อึดครับพี่น้อง ไอ้เห็นว่าตรงนี้เป็นโรงหนังเก่าของ ไอ้ โรงหนังเก่าของอำเภอนาแกเดี๋ยวนี้เป็นร้านซ่อม ร้านซ่อมเครื่องซักผ้าเลยครับนะครับอันนี้เป็น
สวยแล้วอ่ะ
เป็นสลัดเนาะ
ทิ้งเลยนะ
เป็นสลัดผัก สลัดผักลุยสวนขายสี่สิบบาทครับพี่น้อง โอ้มี คิว อาร์ code สแกนพร้อมด้วยครับพี่น้อง ข้าวก็อร่อยครับเมืองนาแกนี่ครับพี่น้อง
นะคะกับข้าวเยอะแยะค่ะ
ครับ <laughs> อันนี้มันอย่างนี้ธัญพืชเนาะ
ธัญพืชค่ะนึ่ง
อ๋อเป็นธัญพืชเป็นขายกล่องละสี่สิบบาทนะครับพี่น้อง
ค่ะ เป็นอาหารสุขภาพ
ครับ เป็นอาหารสุขภาพนะครับ เดี๋ยวขอขอดูก่อนนะครับแม่ค้า
ได้ค่ะ
ครับ ครับพี่น้องของอยู่ของกินหลายอย่างครับมะม่วงยังครับอันนี้
อ่าน้ำดอกไม้จ้า
อ๋อมันขายขายยังไงครับมะม่วงน้อง
เป็นชุดแบบนี้ค่ะ เป็นข้าวเหนียวมะม่วง
อ๋อ อ๋อเป็นข้าวเหนียวมะม่วงเป็นชุด
ไม่อยู่วันนี้ลูกเข้าโรงพยาบาล
ชุดละห้าสิบเนาะ
วันไหนอะ
อ๋อครับ
เนี่ยจะไปนอนเฝ้าลูก
ให้มะม่วงหนึ่งลูกอะ เอาจะวันไหนก็ได้
อ๋อจะจะใช้มะม่วงหนึ่งลูก
วันไหนจะเอา
มะม่วงน้ำดอกไม้ขายเป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะครับพี่น้อง
ดูก่อนว่าลูกออกจากโรงพยาบาลแล้วไง
ก็ ชุดละห้าสิบบาทครับ ของอยู่ของกินหลายครับพี่น้อง ไออยู่ตลาดโรงหนัง เก่านาแก่ครับพี่น้อง อันนี้ผมมายังบ่มืดครับ ปกติแล้วเพิ่นสิขายฮอดสองทุ่มแล้วครับ เป็นส้มยังครับอันนี้
ส้มเนื้อค่ะ
อ๋อส้มเนื้อขายยังไงตอนนี้
สิบบาทค่ะ
อ๋อห่อละสิบบาทน้ำส้มก็สิบ
น้ำส้มสิบห้าบาท
น้ำส้มสิบห้าบาท อยู่ตลาดซอยโรงหนังนาแก่ด้วยครับตลาดราตรีนาแก่ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะครับแม่ค้าครับ ของอยู่ของกินหลายอย่างครับพี่น้อง อันนี้ก็ มีตำบักหุ่งเนาะเป็น
แม่เกาเนี่ย
ครับ อันนี้ก็เป็นส้มส้มส้มหมูเนาะ
จ้าสมหมูจ้า
ส้มหมูแล้วก็มีส้มบักเสียนครับพี่น้อง
จ้าส้มผักเสียนจ้าอันนี้หอยดองจ้า
โอ้มีหอยดองหอยดองขายถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละยี่สิบบาทขายถูกๆจ้า
อ๋อถุงละยี่สิบนะหอยดอง
จ้า
ส้มบักเสียนก็ถุงละสิบ
จ้าสิบบาทจ้า
สิบบาท
ผักเสียนนะคะเอาได้
อ๋อ
อยู่ในถังไม่มีสวยมากเลย
อืม บักเสียนปลูกเองนะครับพี่น้อง
เนี่ย จ้าจ้าน่ะ
อ๋อ ครับครับ
อ่อนมาก
ขายถุงละสิบบาทครับพี่น้อง
จ้า
อยู่ตลาดไอ้ราตรีซอยโรงหนังนาแก่ได้ครับพี่น้อง ส้มนี่ก็ขายห่อเท่าไหร่เนี่ย
ห่อละสิบบาทจ้ะ
อ๋อห่อละสิบบาท ส้มหมูของเพิ่นนี่ มีมีขายส่งผมได้ครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่ง
ครับครับ
จะพาไป ไม่ค่อยได้ขายนี่
อืม เป็นส้มหมูเฮ็ดเองเนาะครับ
จ้าปลอดสาร
ปลอดสารพิษเฮ็ดเฮ็ดไอ้มือต่อมือเลยป่ะครับ
จ้ามือต่อมือจ้า
อ๋อนี่ครับ
ห่อละสิบบาท
ห่อละสิบบาทนะครับเนื้อมีแต่เนื้อหมูเน้นๆเลยนี่
จ้า กำหนังเนี่ยหนึ่ง
อืม สิบสี่ห่อร้อยโอ้
ได้กำไรสี่สิบบาท
ครับ ส้มหมูแท้ครับพี่น้อง อยู่ตลาดโรงหนังเก่านาแกครับพี่น้อง
จ้าจ้า
ครับครับผมครับ ตลาดของเพิ่นก็มีทุกอย่างนะครับ
โอ้ยเอาเงินน้อยมาอีแม่
บ่แม่นแต่มีแต่อาหารสดนะครับ มีผักผักสดก็มีครับ ตลาดราตรีซอยโรงหนังนาแกนะครับ พี่น้อง
หน้าออมสิน
อ๋อหน้าออมสินเนาะ
จ้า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 
อันอันนี้เพิ่นขายมัดเท่าใดครับเนี่ย
สิบบาทค่ะ
อ๋อ เป็นมัดละสิบบาทเนาะผักหอม
จ้า อันนี้ก็สิบค่ะ
นี่ สิบบาทผักตั้งช่าย
จ้าทั้งใจ
ครับ บ่บ่แม่นมีแต่ไอ
ของอาหารซุปเด้อผักสดก็มีค่ะ
อ่าเออ ผักสดก็มีครับ
หน้าออมสิน
หน้าออมสินครับพี่น้อง
พุ่นหน้านุ่งหนังเก่าอยู่พุ่น
อ๋อครับครับ <laughs> เออครับ
คนมีแต่ว่าหน้าอันหน้าโรงหนังเก่า
อ๋อครับครับ อันนี้เป็นหน้าธนาคารออมสินเนาะครับ
จ้าหน้า
ครับ
ธนาคารออมสินนาแก
ดูดูก่อนนะครับแม่ค้าครับครับ
จ้าจ้า ไม่ใส่
ไม่การ
ใส่ไข่ด้วยอาหารเก่า
ครับ อ๋อครับ ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สิลาพาพี่น้องลาไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ